จังหวัดนนทบุรีถือเป็นจังหวัดในพื้นที่พาดผ่านการวางท่อส่งก๊าซธรรมชาติที่มีความสำคัญยิ่ง เพราะคือจุดเริ่มต้นของโครงการท่อส่งก๊าซธรรมชาติบนบก จากสถานีควบคุมความดันก๊าซธรรมชาติ ราชบุรีวังน้อยที่ 6 RA6 ไปยังจังหวัดราชบุรี พาดผ่านพื้นที่ 4 จังหวัด 8 อำเภอ 34 ตำบล รวมระยะทาง 119 กิโลเมตร ซึ่งจะวางท่อส่งก๊าซออกจากสถานีควบคุมความดันก๊าซธรรมชาติ ราชบุรีวังน้อยที่ 6 RA6 ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี ขนานไปตามพื้นที่เขตระบบไฟฟ้าของสายส่งไฟฟ้าแรงสูง 230 กิโลโวลต์ บ้านโป่ง 2 ไทรน้อย ผ่านพื้นที่เกษตรกรรมของเกษตรกรในตำบลไทรน้อย ตำบลทวีวัฒนา และตำบลขุนศรี รวมระยะทางทั้งสิ้น 2.82 กิโลเมตร โดยใช้เทคนิคการก่อสร้างท่อส่งก๊าซ 3 วิธีด้วยกัน ได้แก่ วิธีการขุดเปิด หรือ Open Cut ที่ความลึกต่ำกว่าระดับดินเดิมอย่างน้อย 1.50 เมตร วิธีการดันลอด หรือ Boring ซึ่งจะวางท่อส่งก๊าซด้วยความลึกต่ำกว่าผิวดินอย่างน้อย 2 เมตร และวิธีการเจาะลอด หรือ Horizontal Directional Drilling เป็นระบบการวางท่อผ่านสิ่งกีดขวางลึกลงไปอย่างน้อย 6 เมตร นับเป็นวิธีที่มีความปลอดภัยมากที่สุด ทางปตท.จะก่อสร้างตามความเหมาะสมของพื้นที่ และคำนึงถึงความปลอดภัยในด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ตลอดจนประชาชนในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีอีกด้วย
ก่อนก่อสร้างเนี่ยก็จะมีวิทยากรมาบรรยายให้เราฟังประชุมผู้นำหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบตให้ความรู้กับประชาชน การที่เขาทำเนี่ยมันก็น่าจะปลอดภัยมันมีมาตรฐานของปตทอยู่แล้วฮะ
และในวันนี้ โครงการได้ดำเนินการแล้วเสร็จ การคืนพื้นที่ก่อสร้าง คืออีกหนึ่งภารกิจสำคัญของปตท.ที่จะส่งมอบพื้นที่เดิมของเกษตรกร ตามแนวท่อก๊าซธรรมชาติ ให้กลับมาทำเกษตรกรรมได้เหมือนเดิมอีกครั้ง
ตอนนั้นก็มีโครงการเข้ามาก็มีการขุดเนื้อที่ดินลงไป แล้วก็มีการเปิดหน้าดิน แล้วเสร็จแล้วก็วางท่อก๊าซเขาก็เอาดินตักเข้ามาในส่วนที่ขุดไปเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างตอนนี้ก็ยังทำการเกษตรได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ
วางเสร็จแล้วเขาก็กลบให้อย่างดีทำการเกษตรคือว่าต้นไม้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ทำให้เสียหาย
นอกจากนี้ ปตท.ยังเข้ามาดูแลและสนับสนุนกิจกรรมชุมชนในพื้นที่โครงการ อันจะสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นกับผู้คนในท้องถิ่น ควบคู่ไปกับความมั่นคงทางด้านพลังงานสะอาด นับได้ว่าพื้นที่แห่งนี้คือหนึ่งในพื้นที่ที่มีความสำคัญ ในการเชื่อมต่อโครงข่ายระบบท่อส่งก๊าซธรรมชาติของไทย ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวไกลต่อไปในอนาคต